แล้วนี่นะหมูหมู
ค่ะท่านผู้ชมก็อย่างที่ได้ว่าไปนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ของบ่มี ก็ซื้อตามเงินเฮานี่ล่ะเงินเฮามี
คลิปนี้นะคะมิ่งกับพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาติดตามเลขคำนวณนะคะ กับอาจารย์โกนะคะท่านผู้ชมอยู่อยู่จังหวัดอุบลนี่แหละนะคะท่านผู้ชมเอมมิ่งกับพึ่งหูนะคะ ว่ามีคุณพ่อนะคะ มีอาจารย์โกนะคะ ที่ว่าเฮ็ดเลขอยู่นี่นะคะท่านผู้ชมเอมมิ่งก็เลยได้มีโอกาส
อาจารย์โกยอาจารย์โกยว่า
มาติดตามนะคะท่านผู้ชมเนาะ
อืม
คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ มาเปิดเป็นคลิปแรกเลยนะคะ ติดตามคุณพ่อเป็นเทื่อแรกนะคะกะ เพื่อที่ว่าสิได้มาติดตามนะคะย้อนว่าได้ยินข่าวมานะคะได้ยินมาว่าพ่อนี่เฮ็ดเลขเข้านะคะท่านผู้ชมเนาะอย่างในงวดที่แล้วนะคะ
บ่เรื่องบ่ใส่
พ่อกะ พ่อฟันฟันธงให้สี่คู่เนาะพ่อเนาะ
งาน
กะได้เป็นได้เป็นห้าแปดนะคะพ่อ
งานแปด หนึ่งหนึ่งเก้านี่นี่เป็น
ห้าแปดหนึ่งเก้าเขาทั้งล่างทั้งบนเด็ดน้องไอ
อืม
ห้าแปดเน้นเน้นห้าแปดเน้นล่าง หนึ่งเก้าเน้นบนนี่นะหนึ่งเก้าสองเก้า
โอ้ เขาตรงๆเลยตัวนี้นะคะท่านผู้ชมเนาะเขาตรงๆเลยนะคะหนึ่งเก้านี่พอพอเพิ่นเน้นให้เน้นบน
นะครับ ห้าสี่ห้าแปด
ห้าแปดนี่ก็เน้นล่างนะคะท่านผู้ชมเนาะเพราะฉะนั้นนะคะงวดนี้นะคะงวดนี้คลิปนี้เอมมี่กะสิบ่ผ่านนะคะที่จะได้มาติดตามนำคุณพ่อนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวตัวเลขของประจำ
ส่งของ
งวดวันที่หนึ่งพฤษภาคมหกห้านะคะสิเป็น
ของ ของของ
สองสองสองวันที่สอง
ตัวใดนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ส่งให้ไปล่ะ
ลูก
เอาวันที่สอง
ส่งของไปบ่มี
ใช่
ขออภัยนะคะท่านผู้ชมเนาะวันที่สองนะคะแล้วเราก็สิไปติดตามกันนะคะว่างวดนี้สิเป็นตัวใดคุณพ่อสิเน้นให้ฟันธงให้ตัวใดนะคะท่านผู้ชมไปติดตามกับคุณพ่อกันเลยค่ะ
เจ้า เออมันยังหมดนี้เรา
เข้าตลอดเลยว่าสั่นคุณพ่อว่า
อืม
แม่น
ตั้งแต่ช่วงปีใหม่มาตลอดเข้าตลอด
ค่ะหนูหนูก็เห็นคุณพ่อจากในช่อง
เอาแล้วเหรอ
YouTube เลยนะคะ จังได้จังว่าสิได้มาติดตามเนาะท่านผู้ชมเนาะ
เอาแล้วกันไป ได้ก่อน
เดี๋ยวแอดมินนะคะสิพาท่านผู้ชมเบิ่งนะคะ ว่างวดที่แล้วที่ว่าคุณพ่อได้นี่ได้ตัวใดนะคะท่านผู้ชมทุกคนอนุญาตด้วยค่ะคุณพ่อ
เนาะ
คุณพ่อคุณพ่อว่าคุณพ่อเฮ็ดมาตั้งแต่ปีใหม่แล้วเนาะค่ะเนาะ
เอาไว้ละเอาไว้ว่ามันซ่าเอ้า
เดี๋ยวปีใหม่ปี ศูนย์สามเอ่อศูนย์แปดศูนย์สามนี่นะ
หาบ่เห็นล่ะ ไอ้มันเอาไว้ไว้ว่าโดดมันหาบ่เห็นล่ะ ลงมันไป
กูได้ไปตายแล้วแน่ลงเงินนี่
ได้
หาว่าเท่าไรก็ไป
ได้ตลอดเนาะค่ะพ่อเนาะ
แต่เพิ่นให้ออกคลิปอยู่ปิดคลิปให้อยู่เลย
คันเราจะไปเอาเดินมันก็บ่ไหลมันลงมา
แล้วก็ปิดเดี๋ยวกัน
ปรับประสาทเนี่ย
พ่อพ่อได้ตลอดแม่นบ่คะตั้งแต่ปีใหม่ที่มา
ถือตลอดที่แต่
อืม
ไอ้ศูนย์แปด
ตั้งแต่ศูนย์สามกับศูนย์เจ็ด
โอ้ศูนย์
ศูนย์แปด
ศูนย์แปดคุณพ่อ
ศูนย์แปดสามสิบ
แม่
โอ้ศูนย์แปดนะคะท่านผู้ชมเนาะถึงมาตั้งแต่ปีใหม่นะคะ
สามศูนย์
แต่ว่าคุณพ่อนะคะเพิ่งสิมาเล่นเนาะมาเล่นหรือว่ามาลงทุนกับตัวเลขที่ว่าคุณพ่อได้เฮ็ดออกมานะคะก็เพิ่ง
ลอง ซื้อโทรศัพท์ใหม่ก็ได้มาลองเฮ็ดเบิ่งลองเบิ่ง YouTube ก็เลยไม่เฮ็ดลองเฮ็ดว่ามี
โอ้
จักเอ่อ YouTube ช่องนั้นช่องนี้ก็เลยโทรไปหาเพิ่น
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นเนี่ยก็เลยติดตามมาเท่าทุกมื้อมันบ่ได้พ้ลาดจักเทื่อนะ
โอ ค่ะ
มันบ่ได้พลาดเฮ็ดมานี่บ่ได้พลาดจักเทื่อ
ค่ะ ก็เพิ่งสามสี่งวดที่ผ่านมานี่แหละนะคะท่านผู้ชมที่ว่าคุณพ่อได้ลงทุนนำตัวเลขนะคะ
เวลาตัวตัวฟันธงนี่เพิ่นนี่เห็นอยู่มันไกลๆตัวฟันธงหมดสุดท้ายบัญชีได้บ่บ่เขาบ่ใหญ่ก็
เห็นค่ะคุณพ่อ
บ่ค่อยจำบ่ได้บัญชี
ค่ะวันวันที่สิบหกค่ะพ่อวันที่สิบหกมีนา
วันที่สิบสี่ประมาณฟันธงวันที่สิบสี่นี่แหละประมาณ
โอ้คุณพ่อว่าฟันธงวันที่สิบสี่
แม่นแม่น
ก่อนเลขออกสองหมื่นเนาะค่ะพ่อเนาะ
แม่น ต้องวิธีตัวนี้
อืม นี่นี่ก็สิเป็นตัวที่ว่าพ่อให้มา
ไอ้ที่แรกก็ให้ไปวัดนี่นะวัดนี่สิบสิบเอ็ดหาง
อืม ค่ะ
สิบเอ็ดหางก็มาฟันธงให้เพิ่นวงกลมนี่นะว่าไงก็วงกลมไปนี่
อืม ค่ะ
ไอ้บัดค่าทุกท่าไม่มาฟันธงอยู่นี่ห้าสี่ ห้าแปด หนึ่งเก้า อ่าสองเก้านั่นแหละ
อืมค่ะ
อ่าห้าสี่ห้าแปดนักไปทั้งล่าง นี่นางไอ้เรียกว่ามาบ่เกิดก็คืออยู่นี่เรียกว่ามาบ่เกิด
อ
อ่าเรียนืสามสี่ห้า
ม
ไม่เกิดหกกับเจ็ดอ่าไม่มา ไม่มาหลักสิบบ่หลักหน่วยพยามุมินตา
โอ้ก็ก็คือมีเลขดับเลขเด่นนำเนาะค่ะพ่อเนาะ
แม่นมีเด็กรับรับ ล่างรับบนเด็กตัวได้รับนี่รับรับหน่วยล่างห้า
ค่ะ
อ่ารับ รับสิบล่างแปดไปหมดมันออกเขาเรียกเขาเรียกเขาเรียกจับให้เขาเจ้าหน้าซับให้เขาเจ้าหาแปดด้วยเพราะว่าแปดเพิ่นรับรักสิบ
อืมค่ะ
ล่างรับรักหาเด็กล่างหน้าเขาเรียกซับให้เพิ่นนี่ซับหาแปดให้เพิ่นนี่
ค่ะพ่อ
ไม่ต้องไปกลับยากกันนะ
อืมงวดงวดที่งวดที่ผ่านมาวันจ้าพ่อ
อืม
งวดที่ผ่านมา
ห้าสี่ก็ คันแม่นเข้านะคะท่านผู้ชมเนาะก็อย่างที่เฮารู้กันนะคะ
อ่า
คนมักเล่นหวยเล่นเบอร์นะคะท่านผู้ชมเนาะก็สิมีเป็นห้าแปดกับเก้าหนึ่งเก้า เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า ห้าแปดแปดห้านะคะท่านผู้ชมเนาะ
เออเขาเขาดินเนี่ยนี่แหละนี่เนี่ยว่าชี้ตัวนี่เขาพูดมาเห็นเขาก็อย่างนี้ชี้ตัวจังว่าเขาถือหลาย
อืม
เออ
งวดเนี่ยคน เอฟ ซี ถือหลายแห้งกันนี่
โอ้ค่ะพ่อ
อืมถือหลายแห้งเขาก็ส่งเงินมาให้ดอกผู้ละ
อืม
นิดละน้อย
ค่ะ
ค่ะ
สี่ร้อยห้าร้อยสองร้อยก็มีสามร้อยก็มีพันก็มี
อันงวดงวดวันที่สองนี่ดิพ่องวดวันที่สองนี่สี่โตนี่บ่คะ
มันที่สองที่ตัวว่าท่านนี่อันนั้นแล้วว่าท่านไหนฟันเนี่ยมันสิฟัน
บ่ทันได้ฟันบ่เฮ็ดแล้วบ่พ่อ
เสียดายนี่เลย
ใส่วันที่สองพ่อวันที่สองที่มานี่แม่จับคู่หรือยัง
อืม เนี่ยผมว่ามาเกิดนี่นั่นนี่แม่นบ่
ค่ะ
อืม ไอ้มันก็ พ่อใหญ่ก็
แม่นอยู่ค่ะพ่อเมื่อกี้หนูเห็นหนึ่งหนึ่งพ่อข้อหงหาอยู่ค่ะ
นี่แหละตัวที่ตัวตัว ตัวตัวนี้เน้นใบเยี่ยนี่คือตัวนี้ ที่พันมาแดงมืออื่นนี่วันที่ยี่สิบห้านี่ที่พันตัวนี้เท่านี้สองตัวนี้ ฉันไม่แล้ว
โอ๊ะอันนี้ก็คือของงวดวันที่สองพฤษภาคมแม่นบ่คะพ่อ
แมนแมนนี่
อืมค่ะพ่อให้มาจากหางค่ะนี่
หืม
มีจักหางคะพ่อที่พ่อให้มา
อันนี้เน้นทั้งล่างอันนี้ทั้งบนของโคน
โอ้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ชีวิตหางนี่ทั้งหมดนี่
โอ้สิบเอ็ดหางคือเก่าเนาะค่ะพ่อ
เพิ่นสิเฮ็ดล่างเฮ็ดบนน่ะนะน้องไอ้
อืม
มันเขาบ่แน่นอนเนาะมันก็บางเทีมันก็ล่างเป็นบนบนเป็นล่างนะมันก็
อืมเพราะฉะนั้นคันคันแม่นเราเล่นเราก็ต้องบนล่างนำเนาะพ่อเนาะ
เท่ากับ แอน
ขึ้นบนลงล่างนำนะคะพ่อก็สิมีให้มานะคะ มีสองสามสองสี่ สองแปดสองเก้านะคะท่านผู้ชมเนาะแล้วก็มีห้าสามห้าสี่ห้าเก้า สามสี่สามแปดสี่แปดแปดเก้านะคะ ส่วนตัวที่พ่อเน้นให้มีตัวใดบ้างคะพ่อพ่อ
วงวง
อ่านให้ฟังได้บ่คะ
วงกลมอยู่เนี่ย
ตัวที่วงกลมก็มีสองสี่สองเก้า สามแปดสี่แปด
อืมสอง
คือสี่หาง
สองสี่สองเก้าสามแปดสี่แปด แต่ว่าคันแม่นใกล้มื้อนี่พ่อสิพ่อจั่งสิฟันอีกเทื่อหนึ่งแม่นบ่คะพ่อ
เนี่ยก็คิดว่าจะฟันสองตัวนี่แหละถ้ามัน
สอง
ฟันสองคู่นี่แม่นบ่คะ
ถ้ามันฟันจังไดก็จึง ถ้ามันก็พอยังกำลังคำนวณไปนำนะตัวใดมันเขาว่าเขานะก็เลย
อืม ค่ะ
อืม
ย้อนนี่คือคร่าวๆไว้คือจะเอาตัวนี้คือ
ข้าวข้าวไว้แล้วบัดนี้พ่อพ่อจะสิฟันธงแม่นบ่
อืม เอาตัวใดอีกนะ
เออว่าสิเอาตัวใดเน้นตัวใดกันแน่นะเน้นเน้นสุดๆเลยเนาะพ่อเนาะ
อืม
มันมันมันเด็กมันยังบ่อยู่โตอยู่
ยังบ่ทันได้อยู่โต
นะ
อืม ต้องใกล้ๆมื้อเนาะค่ะพ่อเนาะ
อ๋อ
ว่าก็ใกล้มือมันที่ยี่สิบห้าวันแล้วเพิ่นเป็นนี่ว่า
อืมค่ะ จั่งสิได้ตัวเลขที่ชัดเจนนะคะท่านผู้ชม
ของเมือง แต่มันแน่นอนก็เอาตัวนี้โลดนะคือคือเถื่อก้อนเนาะ
ค่ะ
เถื่อก้อนพะยากับฟัน นั่นนี่งวดดูมันทวนบ่นี่งวดเดี๋ยวบ่เกิดมามางวดนี้ แม่นบ่ ไม่เกิด
บ่เกินมี
ถ้าบ่เกิดนี่ รับบน
ขออภัยนะคะท่านผู้ชมเนาะ
รับที่บนรับ หน่วยบน รับสิบล่างรับหน่วยล่างเนี่ยพะยาเขียนไว้
ค่ะ เลขที่ว่าบ่เกินก็สิมีเลขหนึ่งเลขหกเลขเจ็ดเนาะค่ะพ่อเนาะ
มีอีกตัวหนึ่งเด็กศูนย์ตัวหนึ่งอยู่
โอ้มีมีศูนย์นำตัวหนึ่ง
อืมมาทำเป็นเฮ็ดอยู่ นี่แหละเป็นโอ้ยเป็น
อืม
เลขที่บ่เกิด
มีศูนย์มีหนึ่งมีหกมีเจ็ดนะคะท่านผู้ชมเนาะสำหรับ
แต่ว่าตัวนี้สิตัดทิ้งอยู่นี่ ตัวนี้ตัดทิ้งเพราะว่ามันเป็นเลขตาย ที่เขาให้มาก็เอาจังซี่นะ
อืม แต่ว่าเลขคู่ที่พ่อเขียนไว้ให้นี่คือเป็นคู่ที่บ่มาแม่นบ่คะพ่อ
ผู้ใด
เอ่อม้วนนี้นี่ค่ะม้วน
ว่านี่
ที่พ่อเขียนไว้เนี่ยค่ะ
ตัวเรียนมันแล้วนี่ตัวเรียนมันไหน
ตัวเด่นที่เพิ่นจับคู่ไปแล้วนะน้องไอ้
อืมจับคู่ไปเดียว
โอ
ที่ที่น้องไอ้ได้เมื่อกี้นี่เพิ่นจับคู่ไว้แล้ว
้
อืมจับคู่ไปแล้ว
อื ม
เออที่เอาไปแล้วไปจับคู่ไปนั่นเลย
ตัวนี้มันแม่นเด้อนี่อันนี้
ค่ะ
อันนี้พยายามคำนวณไปเรื่อยๆนะมันก็ได้อันนี้
เอาคุณคุณพ่อสรุปให้ใหม่นะคะ สรุปของงวดนี้ที่พ่อเฮ็ดขึ้นมามีตัวใดบ้างคะที่ว่า คุณพ่อได้เขียนมาจับคู่ไว้คุณพ่อสรุปให้หนูนะคะ
เอาไป นี่ค่ะตัวนี้เด้
อ่า โดยสรุปแล้วก็
แต่ตัวเดียวกันแหละเรียกตัวเดียวกันนี่หมายถึงว่าตัวเดียวกัน
ก็สิมีเป็นตัวนี้เนาะค่ะพ่อ
แม่เลขตัวเดียวเพิ่นคำนวณแล้ว
นี่ตัวเดียวกันอืม
นี่เพิ่น
อืม
นี่ให้
ม้วนเดียวนี่
ค่ะท่านผู้ชมโดยสรุปนะคะ เลขของอาจารย์โกนะคะท่านผู้ชมเนาะสิมีทั้งหมดสิบเอ็ดหางนะคะสิมีสองสาม สองสี่ สองแปด สองเก้านะคะห้าสาม ห้าสี่ ห้าเก้า สามสี่ สามแปด สี่แปด แปดเก้านะคะท่านผู้ชมเนาะตัวที่ว่าอาจารย์โกเน้นให้เลยนะคะก็สิมีอยู่สี่คู่สี่หางนะคะก็สิเป็นสี่สอง สองเก้า สามแปดแล้วก็สี่แปดนะคะท่านผู้ชมเนาะลองนำไปพิจารณากันเบิ่งนะคะคันแม่นไผมักมักกะจัดคัดเฮาก็บ่ว่ากันนะคะ เบิ่งเพื่อความสนุกสนานได้นะคะท่านผู้ชมเนาะ คันแม่นเฮาคิด สิเล่นนะคะท่านผู้ชมเนาะก็ไปบนลงล่างนำนะคะ ไปแล้วก็กลับนำนะคะท่านผู้ชมเนาะนี่ก็สิเป็นตัวเลขนะคะ ของประจำงวดวันที่สองพฤษภาคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะท่านผู้ชมเนาะอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีเนาะพ่อเนาะอาจารย์โกนะคะแอดมินก็เพิ่งได้ยินข่าวนะคะว่ามีอาจารย์นะคะเฮ็ดเลข เลขดังนะคะท่านผู้ชมเนาะเข้ามาหลายงวด
อยู่ใกล้ๆแอดมินนี่ล่ะ
แอดมินก็เพิ่งได้ยินข่าวแอดมินก็เลยได้มาติดตามนะคะ คุณพ่อว่าเฮ็ดมาตั้งแต่ปีใหม่แล้วนะคะคันแม่นแอดมินได้ยินตั้งแต่ปีใหม่มินก็สิมาติดตามให้นะคะท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่าเพื่อว่าคันแม่นไผได้เป็น เอฟ ซี คุณพ่อหรือว่าอาจารย์โกนะคะ
โอ้ยผิดไป
ก็สิพอมีโชคลาภนำคุณพ่ออยู่บ้างนะคะท่านผู้ชมเนาะกะขอบคุณคุณพ่อนะคะ ขอบคุณอาจารย์โกนะคะ ที่ให้แนวทางกับท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะคะสำหรับคลิปหน้านะคะแอดมินสิพาท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ไปติดตามตัวเลขอยู่หม่องใดนะคะ ว่าสิเป็นความฝันสูตรหวยคำนวณนะคะท่านผู้ชมเนาะก็ฝากกดกระดิ่งหอยนำนะคะเพื่อที่ว่าจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่อง iStar Channel กับ สตาด้า channel นะคะท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้นะคะเจ้าของช่อง สตาด้า channel เพิ่นก็ติดธุระนะคะท่านผู้ชมเนาะคาดว่าน่าจะช่วงปลายๆเดือนละเพิ่นถึงจะได้ออกหาตัวเลขของช่องเพิ่นนะคะมินก็เป็นตัวแทนนะคะ มาติดตามแทนให้นะคะท่านผู้ชมเนาะ